มาแล้วค่ะบรรยากาศยามเย็นของที่นี่นะคะ บอกเลยว่าอากาศดีสุดๆ แต่แอบลมแรงไปนิดนึงนะคะ ในตอนเย็นนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเฮาก็สิมานั่งชิลกันค่ะทุกคน เริ่มกันด้วยหมูกระทะปะปุนะคะ ทุกคนของโปรดของพวกเรานะจ๊ะ นี่เลยมีคนอยากนำบอเออก็สิแบบว่าชิวๆลมทางวีวีนะคะ ทุกคน นี่เขาก็จะมีการตกหมึกวันนี้แอบลูกค้าเยอะนะ มีเต็มทุกห้องเลย แล้วก็นี่เลยค่ะ คุณอาโลค่ะ มาดูกันค่ะว่าเขาได้หมึกหรือเปล่า เขามีความตั้งใจมุ่งมั่นในการตกหมึกมากนะจ๊ะ พอยางไปถามก็ได้คำตอบว่าหมึกเต็มเลยเหลียวเห็นพร้อมเต็ม แต่ว่าเอาบ่ได้เพราะว่าน้ำมันแห้ง เนี่ยค่ะทุกคนน้ำมันแห้งมันตีใส่กับหิน แต่ว่าทั้งล่างนี่มีแต่ปลาหมึกเลยเด้อค่ะเหลียวเห็นเลย แต่ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ทุกคน บรรยากาศยามเย็นก็ฟินมากๆ มากับผู้บ่าวเนี่ยแบบว่าเอ้ยฟินมากเลยทุกคนบอกเลยนะจุดๆนี้ดูสิ แสงแบบสลัวสลัวๆนะคะ เป็นแสงของไฟดักหมึก และแล้วเราก็ได้กินหมึกค่ะ แต่ว่ามันบ่แม่นหมึกที่เราตกได้ค่ะทุกคนเป็นของพี่ข้างๆเขาเจ้าตกได้ อีกหนึ่งบรรยากาศของหมองนี้ไฮไลท์เลยก็คือหมาป่าประมาณสิบกว่าตัวนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยน้องเอย่าไฟเบอร์ค่ะ กินจุกกินหนักแค่ไหนเราก็ต้องเอาออกนะคะ ทุกคนว่าสิเป็นแอลกอฮอล์ใดๆเอ่ยเนาะกินค่ะ ขี่มื้ออื่นขี่ และเมื่อถึงเวลานอนค่ะทุกคนค่ะ เพื่อนเพื่อนเอิ้นพี่ละมานอนน้ำเตะ
บ่
จักมันเป็นจะไดทุกคน เออ นอนกันนอนให้แล้วนอนน้ำสะสันแล้วเหงาล่อแล้วยานผีเอาปิดไฟ นอนราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน